สวีดัสสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ KZ STudIO Z อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็น episode สองของ Rubik สามคูณสามคูณสาม หลายคนบอก อ้าวสามคูณสามนี่หว่า อ้าว ไม่ใช่มันก็ได้สามอัน เอ้ยสองอันนั่นแหละ เออ ช่างเถอะ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาสอนสูตรธรรมดาแล้ว ผมจะมาสอน Oll ในกรณีที่หนึ่งอ่ะ วิดีโอนี้อาจจะสั้นนิดเดียว แต่ว่า เนี่ย ดูจากสูตร Oll กรณีที่หนึ่ง ในกรณีที่เป็นรถถังแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้ทำไม่ได้นะ ทำตรงเนี้ย ถ้าเกิดไอ้สีเหลืองเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย คนทำไม่ได้ไม่งั้น จบเฮ ก็ต้องไปรีก็ลองทำใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วคราวเนี้ย ถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้ มันจะเต็มทันที ถ้าเกิดคุณใช้ กลางกับขวาขึ้น บน ซ้าย ขวาลง ทวนขวา ขึ้น ขึ้นซ้าย แล้วก็ทวนซ้าย ขึ้นขวา ทวนขวา อ่ะ เห็นไหมจะเต็ม อย่าหาว่าผมโกหกเหมือนเดิมมาตรงนี้ นี่ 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 เต็ม